เดี๋ยวพี่โจมาพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเดี๋ยวรู้ว่าจะโดนสาดนะไม่งั้นมันจะไปก่อน
พี่เพิ่มออก เออเหรอ
เออเดี๋ยวหลบก่อน
เป็นคน soft soft
ซับซ้อน
แต่เป็นคนเรียบร้อย
พี่ลอยนะซื่อๆนะเต็มๆ
เรียบร้อย
ไม่สู้คน
จริงหรือเปล่า
พูดไม่เก่ง พูดติดติดตัดขัดเชื่องช้า
ครับผม ก็คือทิศทางทิศทางศาสตร์
เขาผิดค่ะ เขาทำให้เราอารมณ์ขึ้น
คนโน้นน่ะเหรอ
หาเรื่องเรา
เราเลย
ทำให้เราต้องเผยด้านร้ายๆของ
ออกมาทั้งที่เราไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น
ครับ ครับเอา
เราไม่
จับ
ขันเปล่า
เป็นแบบ
เขามา
มา
เราต้องสู้กลับแล้วนะ
พี่ต้นโอเค
บ่าวโดนสาดแล้ว
เราจะตบเลยผู้ชายมายิ้มให้
ทิศทางทิศทางก็คือ
อารมณ์
ทิศทางก็คือหน้าที่ลอยนั่นแหละ
อารมณ์เสีย
หลบเองนะ
ทำไมห่วงเขาเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอกตายแน่
อึ้ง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 เดินมาใกล้ใกล้ใกล้แล้วรู้สึก เออ ดีนะเออแต่แต่น้องแต่น้องอย่าเข้าใกล้อย่ามาชี้มากนะไปแต่มันดี
ทำไมเอ็งตกใจหรือ
วันนี้ที่สิบห้าที่สามารถที่จะได้เอามาต่อ
ทำไม
ทางนี้
ข้าเอง
ดูอะไรกล้องด้วย
ครับผม ครับ
ตื่น
ทำไมตกใจข้าข้าเองตกใจหรือข้าเองตกใจหรือ
ตกใจทำไมนะคะ ไม่ตกใจเลยค่ะ ดีใจเหรอไม่ว่า ตกใจทำไมนะคะไม่ตกใจเลยค่ะ ดีใจว่าในที่สุดคุณก็มาจริงๆในที่สุดคุณก็มาคุณไม่เที่ยวหรอกคุณไม่เที่ยวหรอกคุณเป็นคนดี
เดี๋ยวข้าได้ยินไม่ผิดหรือข้าได้ยินไม่ผิดหนาผมว่าเจ้าพูดดังนั้นจริงๆเจ้าพูดดังนั้นจริงหรือ
อ้าว ได้ยินไม่ใช่เหรอคะจะสงสัยทำไม
สงสัย เพราะไม่เหมือนที่ข้าได้ยินก่อนหน้านั้นสงสัยว่าข้าสงสัยว่าข้าได้ยินไม่เหมือนที่ข้าได้ยินก่อนหน้า
อ๋อ
เดินไปเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวค่ะโกรธเรื่องอะไรคะ เดี๋ยวค่ะโกรธเรื่องอะไรคะ
เพราะเจ้าผมสองดอก อ๋อเจ้าพูดกับดอกหาความจริงไม่ได้ และไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวอ๋อเจ้าพูดจาริ้นพลิกกระดิกได้ ดังลมที่พัดหวนไปมาเช่นนี้ข้าถึงไม่ฟังอ๋อเจ้าแล้ว
ซึ่งขณะที่กำลังหน้าดูดูดูยังเสียบคางเสียบท้องมันร้องมันไม่ต้องมี
โมโหหิว
หนึ่งปุ๊บแล้วมันมันเก่งไก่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 ปึ้งปุ๊บแล้วก็
หิวข้าวเหรอคะ
เออเออ
หิวข้าวเหรอคะลุงโมโหหิวหิวข้าวเหรอคะลุง
ข้าไม่ใช่เด็กทารกที่จะเอาอาหารมาหลอกล่อล่อลมที่รอเจ้าจะเอาอาหารมาล่อลม
หิวไหมล่ะคะ
หิว
นั่นไงก็ว่าแล้วแล้วจะกินของใครมีอาหารของใครได้กิน
เร็วไหม
ข้าวถามตอบ
ข้าไม่รู้ข้าตอบข้าตอบว่าเจ้าไม่ได้ข้าไม่ไม่รู้ข้าไม่รู้
เห็นไหมไม่รู้ก็ฟังข้าสิ มานี่มา มานั่งตรงนี้แล้วเตรียมตัวกินข้าว อาหารอร่อยนะจะบอกให้รับรอง
เดี๋ยวเดี๋ยวที่
เนี่ยเออ
เออไม่ได้กลัวนั้นตัวที่เปียก
เห็นไหมคะไม่รู้ก็ฟังข้าสิ
เดียวเดียวอะไรก็ได้
มานั่งตรงนี้แล้วเตรียมตัวกินข้าว อาหารอร่อยนะจะบอกให้รับรองนั่งรับรองกินแล้วจะลืมไม่ลง ถ้าแถวนี้มีมิชลินรับรองก็ต้องให้ห้าดาวถูกไหม
แต่มันอยากต้องดู
ข้าไม่อยากฟังอเจ้า
นั่งดี
จะลุกขึ้น
ข้าไม่อยากฟังอเจ้า
นั่งดีๆอย่าลุกไปไหน
จะลุกขึ้นจะขึ้นกดลงอ่า
คอยแป๊บ
ข้าไม่เอ๊ะ
น้องเบลน้องเบลน้องเบลข้าไม่ใกล้ๆนะนะแล้วก็พอพอนั่งอยู่เอาเอาไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำไปเอาคนน้าไปนั่งดีๆปุ๊บพี่โป๊ปเอาเออ ไม่เคยเห็นอย่างนี้เออนั่นแหละเจ็บกูเออปุ๊บล่างหน้านี่
ข้าไม่ ข้าไม่ เดี๋ยวหมด
เออแล้วก็เรียกเด็กๆๆๆนั่งนี่นะนั่งนี่.